ชาวลัคนาราศีมีนเข้าสู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะทำเป็นเล่นไปนะมีนเนี่ยมีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะการเงินการงานมันมาแบบไม่คาดฝันโอ้โหคุณฟังให้ดีนะเดี๋ยวมันมีอะไรดีๆ สำหรับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจังหวะนะคะดาวพุธนะคะดาวพุธเนี่ยจะโคจรไปอยู่ในภพลาภผลลาภะลาภผลเนี่ยก็คือวันที่สิบนะคะสิบกุมภาพันธ์ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิภพพันธุก็ได้แก่สินทรัพย์บ้านที่ดินอสังหารถลาต่างๆนะคะภพปัตตนิก็คือหุ้นส่วนคู่ครองคู่กรณีคู่ปรึกษาทีนี้เนี่ยนะคะดาวพุธเองโคจรไปเจอกับดาวเสาร์เขาเรียกว่าคู่สมพลกันคู่ส่งเสริมกันนะคะ จังหวะนี้ชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องของการติดต่องานการตกลงเอกสารสัญญาการทำธุรกิจการค้าใดๆนะโดดเด่นสี่เจ็ดนะในเรื่องของการเจรจาด้านการทำธุรกิจแล้วค่อนข้างจะได้ผลประโยชน์นะคะเพราะว่าพบลาภผลนะลาภผลก็ต้องผลประโยชน์อยู่แล้วใช่ไหมยิ่งไปเจรจาด้านทำธุรกิจนะคะผลประโยชน์ก้อนใหญ่มันกำลังก้าวเข้ามาและดีไม่ดีนะโชคมีโชคแบบไม่คาดฝันนะคะนอกจากนี้ดาวศุกร์ดาวอังคารนะคะซึ่งเป็นคู่มิตรกันดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพสาชะและเป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะนะคะโคจรมาสถิตอยู่ภพลาภผลดาวอังคารเจ้าเรือนภพกดุมภะโคจรมาสถิตภพลาภผลและเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะด้วยนะคะกดุมภะก็คือเงินทองของมีค่าสิ่งมีค่าต่างๆภพสุภะก็ที่พึ่งความเจริญต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาลุมกันอยู่ในภพลาภผลผลประโยชน์ของคุณนะแล้วเป็นเลขส่งเสริมกันในลักษณะนี้นะตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์ชาวลัคนาราศีมีนการเงินการงานขยับดีขึ้นดีขึ้นอย่างมากนะคะจากจากเดือนที่แล้วเนี่ยดาวพุธเองดาวดาวศุกร์เองมันมีการเดินถอยหลังจังหวะนี้พอเขาเดินหน้าคุณไม่ต้องรอแล้วนะคะเป็นจังหวะที่จะทำอะไรเนี่ยพิจารณาให้รอบคอบแล้วลงมือทำโชคลาภมีไขว่คว้าเอานะคะมีบางทีนะเอ่อมันมีแบบในเรื่องของการเสี่ยงดวงด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนภพอริต้นต้นเดือนเนี่ยไปสถิตอยู่ภพลาภผลอริมันก็ไปได้หลายอย่างปัญหาอุปสรรคการแก้ไขนะคะมากมายมาเจอกับดาวเสาร์ต้นต้นเดือนนะ เขาก็ถือว่าเป็นคู่ธาตุไฟนะคะมันลาภผลผลประโยชน์มันติดติดขัดขัดวันที่สิบสามเนี่ยเขาจะโคจรไปอยู่ภพวินาศไปเจอกับดาวพฤหัสดาวตัวตนของคุณเนี่ยในภพวินาศอริภพอยู่ภพวินาศเนี่ยก็ถือว่าบางตำราก็บอกว่าอุปสรรคมันหมดไปเออเราแปลด้านดีก็แล้วกันนะคะแล้วมาเจอกับดาวพฤหัสด้วยหนึ่งกับห้าเขาเจอกันเนี่ยเขาเป็นคู่มิตรเพราะฉะนั้นนะคะไอ้ที่ติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดบางคนเนี่ยแหมเจรจาธุรกิจจะเซ็นก็ไม่เซ็นสักทีจะตกลงจะซื้อก็ไม่ซื้อสักทีนะคะพอวันที่สิบสามดาวพุธเองโคจรมาอยู่ตรงนี้มาเจอกับดาวเสาร์นะคะรับรองว่าลื่นไหลจะทำจะคิดการทำสิ่งใดประสบความสำเร็จนะคะแล้วเงินงานโอ้โหมาสูสีคู่กันเลยนะในจังหวะที่มาอยู่ในภพลาภผลแต่ว่านะคะแต่ว่า ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย สิ่งที่ตามสไตล์ของคุณนะคะเรื่องของความวุ่นวายที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องครอบครัวบริวารยังไม่จบสิ้นตัวคุณเองเนี่ยไปอยู่ภพ นะคะที่มีดาวเจ้าเรือนเป็น เป็นเอ่อเป็นพระราหูนะคะก็คือภพวินาศขณะที่ภพวินาศเองไปอยู่ภพสาชะซึ่งต้นเดือนเนี่ยเขาจะมีดาวเกตมาสถิตด้วยนะคะมันก็ต้องระมัดระวังบางทีทุกขลาภอาจจะเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ บางทีเนี่ยมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาการตกลงการทำสัญญามีโอกาสบางทีแบบโอ้โหดีลงานแล้วมันดีเหลือเกินปรากฏว่าไอ้ที่เราไปทำเนี่ย มันเสี่ยง บางทีต้องไปเขาเรียกอะไรไปรับผิดชอบอะไรแทนคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรจะเซ็นสัญญาเอกสารใดๆโดยเฉพาะกับคนใกล้ชิดกับคนที่คุณไว้ใจจะลงทุนอะไร จะค้ำประกันใคร นั่งนึกในใจให้ดีว่าเดือดร้อนหรือเปล่าหรือบางคนไม่ได้มีเส้นทางในเรื่องของการทำธุรกิจนะ มีเงินเข้ามา ก็มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายและค่าใช้จ่ายก็เกิดจากคนรอบข้างคนในครอบครัวคุณมันวุ่นวายกันแบบนั้นนะคะสไตล์ของมีนเขาเป็นแบบนี้แหละนะคะเงินเข้าไม่ได้เขาเหมือนมีมีเจ้ากรรมนายเวรโดยเฉพาะนะคะคนใกล้ชิดนะสไตล์แบบนี้แต่แต่ด้วยความเป็นดาวพฤหัสของคุณนะคุณไม่คิดอะไรหรอกคุณมีคุณก็ให้นะคะก็ก็จะมีเงินเข้ามานะบางคนเนี่ยมีโชคถูก มีอ่าในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีโอกาสนะคะแต่ว่าคุณต้องดูก่อนนะว่าเดือนเอ่อปีนี้เนี่ยดาวใดตกดีตกเสียต่อดวงชะตาของคุณแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางคนการที่ดาวหลายๆดวงมาสถิตอยู่อยู่ในลักษณะแบบนี้ปรากฏมีดาวที่ส่งผลเสียปรากฏว่าปีนี้ดาวอริคุณตกเป็นการีขึ้นมาแล้วก็การเสี่ยงดวงการพนันการลงทุนใดๆเนี่ยมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอย่าใจถึงพึ่งได้นะคะทำอะไรดูทิศทางลมอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะในเรื่องของโชคลาภเนี่ย หลังวันที่ยี่สิบดาวเกตเองจะโคจรมาเจอกับดาวมฤตยูในภพกดุมภะนะคะถ้าใครเชื่อในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญนะอยากจะแนะนำนิดหนึ่งถ้ามีเงินเข้ามาหรือมีรายได้อะไรเข้ามานะคะเกตกับมฤตยูอยู่ด้วยกันในภพการเงินเนี่ยอาจจะเสียสละทำบุญทำทานให้แก่คนเจ็บคนป่วยหรือเกี่ยวกับโรงพยาบาลหรือเกี่ยวกับคนเป็นคนตายอะนะคะช่วยเหลือคนในลักษณะแบบนี้จะยิ่งเป็นการเสริมดวงนะคะเป็นการแก้เคล็ดให้กับคุณด้วยนะคะแต่การเงินดีค่ะการเงินเริ่มขยับดีแล้วจะก้าวหน้าไปแบบเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกเนาะเงินน่ะมันอยู่กับลัคนาราศีมีนไม่ไม่นานนะคะมันมีความวุ่นวายด้วยที่ดาวมฤตยูยังสถิตอยู่มีค่าใช้จ่ายคอยต่อคิวนะคะบางทีค่าใช้จ่ายเราไม่เท่าไหร่กับค่าใช้จ่ายของคนอื่นแหละไม่เป็นไรนะคะดาวพฤหัสนะคะทำทุกอย่างเพื่อความถูกต้องเพื่อความกตัญญูนะคะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณแล้วคอยดูนะหลังจากที่ดาวพฤหัสโคจรมาทับลัคคุณอะได้ตำแหน่งเป็นเกษตรทีนี้แหละมีนะจะได้ในสิ่งที่เคยทำดีมาตลอดแล้วเฝ้าถามว่าทำไปเพื่ออะไรน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูดีๆนะตั้งแต่เมษาเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนจะเริ่มยิ้มหวานๆได้แล้วนะแม่หมอบอกเลยนะจ๊ะเอาละค่ะต่อไปในเรื่องของคู่ครองคู่ครองเนี่ยเช่นเดียวกันเลยนะคะจังหวะดวงดีนะคุณจะได้อาจจะได้ของฝันของฝากนะคะบางคนมีแฟนต่างถิ่นต่างแดนได้เงินก้อนใหญ่จากแฟนอะจากคนรักนะคะบางทีเขาโอนให้เลยใครจะไปรู้นะจ๊ะดวงดีจริงๆเนี่ยบางทีเนี่ยได้อ่าได้คนรักที่คอยสนับสนับสนุนคอยค้ำชูคอยเป็นสปอนเซอร์คุณนะคะบางคนได้ของขวัญที่ถูกใจในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะวันวาเลนไทน์ด้วยเออไม่แน่นะอาจจะได้อะไรดีๆก็ได้นะจ๊ะชาวลัคนาราศีมีนนะคะโดยเฉพาะเงินสดถ้ามีนได้เงินสดเยอะๆจะยิ้มหวานๆนะคะหรือแม้กระทั่งเป็นพวกสินทรัพย์ดีๆเนี่ยบ้านรถนะคะบางคนอาจจะได้บ้านได้รถได้เป็นสินทรัพย์ด้วยก็ได้นะขึ้นอยู่กับดวงของคุณนะคะแต่มีโอกาสจ้าเออเอาสินะคะโดยสรุปนะคะชาวลัคนาราศีมีนดวงของคุณเนี่ยมันจะเริ่มขยับดีขึ้นเรื่อยๆแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็นับได้ว่าเป็นจังหวะที่มันมีทั้ง ความโชคดีอ่ามีเงินเข้ามานะคะแต่มันก็ยังมีในเรื่องของทุกขลาภนะคะส่วนมากอาจจะมีค่าใช้จ่ายมีรายจ่ายที่เกิดจากคนรอบข้างของคุณเออญาติพี่น้องครอบครัวของคุณอันนี้คุณต้องระมัดระวังการช่วยเหลือใครนะคะคุณจะเดือดร้อนหรือเปล่าคิดให้เยอะบางทีจำเป็นต้องช่วยเหลืออาจจะเลี่ยงไม่ได้แค่นี้เท่านั้นนะคะนอกนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนนะคะจะ เริ่มยิ้มหวานแหละ เดี๋ยวเมษายิ้มหวานกว่านี้อีกนะจ๊ะ เอาละค่ะ ในเรื่องของการทำนายนะคะ หลักโหราศาสตร์จบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเลือกไพ่พยากรณ์กันดีกว่า เรามาดูกันซิว่า เดือนกุมภาพันธ์ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ไปเลือกไพ่กันค่ะ
ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะ ชาวลัคนาราศีมีน แม่หมอมีไพ่คุณเลือกสามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม ก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้งสามกองนะคะ เลือกไพ่หนึ่งกองที่รู้สึกว่าดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุด แล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ สถานการณ์ไพ่เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของความคิด แล้วก็ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณเนี่ยก็คือไพ่พระสังฆราชนะคะ ไพ่พระสังฆราชเนี่ยคือไพ่พระแหละนะ ถ้าด้านเสียนะคะ เราไม่ว่าถึงกับด้านดี เพราะด้านดีเนี่ยมันแปลได้ดีได้หลากหลาย แต่ถ้าด้านเสียเนี่ยบางครั้งเนี่ยคือการยึดติด แล้วก็มีสิบดาบ มี The Death มี The Moon ขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนกำลังยึดติดอะไรอยู่หรือเปล่ากับเรื่องราวที่ผ่านมากับธุรกิจกิจการหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความผิดพลาดไพ่ไกด์สปิริตของคุณเนี่ยคุณได้ไพ่ประตูแห่งแสงสว่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวลัคนาราศีมีนไพ่กองนี้อย่างที่บอกนะคะว่าดวงของคุณในช่วงของเดือนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะเริ่มแบบดาวหลายๆดวงเองเนี่ยไปอยู่ในภพลาภผลนะคะ แต่เผอิญว่าดาวเจ้าเรือนภพอริไปเจอกับดาวตัวตนของคุณที่ภพวินาศมันถ้าเกิดปีนี้ดาวใดเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสใครตกเสียเนี่ยมันค่อนข้างส่งผลเสียค่อนข้างสูงแต่อย่างไรก็ดวงของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นก็คือประมาณวันที่แปดเมษายนเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นณวินาทีนี้สิ่งใดก็ตามที่คุณกำลังจมอยู่กับความทุกข์ความผิดหวังนะคะหรือแม้กระทั่งภาวะความต้องการบางอย่างแล้วมันไม่ได้ดั่งใจกลายเป็นความยึดติดเนี่ยคุณอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางบางทีมันอาจจะมีประตูแห่งแสงสว่างส่องสว่างมาให้กับคุณคุณได้เจอเส้นทางใหม่คุณได้เจอโอกาสอะไรใหม่ๆก็ได้ The Death เนี่ยถ้าเราแปลอีกความหมายหนึ่งนะคะ คือก้าวข้ามผ่านความเป็นความตายเนี่ยมันมีแสงอาทิตย์มีพระอาทิตย์อยู่ ก็แปลว่ามันยังมีหนทางนะคะ มีดวงอาทิตย์ให้เห็นไกลๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วล่ะว่าคุณจะจมอยู่กับความทุกข์หรือเดินต่อไปเพื่อค้นหาแสงสว่างให้กับชีวิตคุณนะคะ ธุรกิจกิจการนะคะ หรือคนทำงานประจำพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยต่างโฟกัสในเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะ คุณอาจจะมีความกัดกุ้มใจในเรื่องของการเงินรายได้ต่างๆ แต่คุณใจเย็นๆนะ อย่างที่บอกว่าในภพลาภผลเนี่ยโอ้โหดาวหลายๆดวงมันลุมคุณ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะที่ต้องต้องใช้ทักษะความสามารถนะคะ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะคะ ตั้งรับแบบมีสติ อย่าใช้ความอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจกลายเป็นสิ่งที่ความรู้สึกนึกคิดกลายมาทำร้ายตัวคุณ อันนี้ไม่ดีนะคะ การงานเป็นการโฟกัสที่ดีนะคะ แต่หนักไปในเรื่องของความคิด การแก้ไขสถานการณ์ค่อนข้างสูง แต่ก็เรียกได้ว่ามีลาภผลผลประโยชน์ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งแนะนำนิดนึงนะคะ คือการในในเรื่องของการทำบุญเนี่ยไพ่พวกนี้นะคะ ในเรื่องของการทำบุญอ่าถวายน้ำมันตะเกียงนะคะ ไพ่ Guide Spirit ก็คือแสงสว่างเนาะนะคะ เราก็ต้องเน้นหนักไปในเรื่องของอ่าน้ำแสงสว่างหลอดไฟก็ได้เติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะคะ หรือจะให้ดีสวดมนต์ไหว้พระจะเป็นการเสริมดวงของคุณ ในเรื่องของความรักนะคะไพ่กองนี้เนี่ยสถานการณ์ในเรื่องของความรัก ไม่ว่าคนโสดหรือไม่โสดก็ตามดูแล้วนะคะ มีเรื่องให้คิดให้เครียดมากกว่าความรักสิ่งที่คุณโฟกัสมันไม่ใช่ความรัก คนที่มีความรักหรือมีคู่อยู่แล้ว ก็อาจจะโอเค มีก็มีนะคะ ไม่ได้แคร์นะคะ ถ้าไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้ คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสสักเท่าไหร่ คนโสดก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดมีคนเข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ดูแล้วคุณจะไปจมอยู่กับเป้าหมายในชีวิตมากกว่า การเงินการงานมากกว่านะคะ แล้วไพ่กองนี้สำหรับวัยเรียนนะคะ วัยเรียนรู้สึกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เรียนหนักเรียนเหนื่อยพอสมควรแล้วก็เบื่อก็เซ็งพอสมควร บางคนเนี่ยต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ สมมติว่าคุณมีการสอบการเรียนก็อย่าหักโหมมากจนเกินไปก็แล้วกัน รวมโดยสรุปไพ่กองที่หนึ่งเนี่ยมันกำลังจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นกับชีวิตคุณจะมีหนทางใหม่ๆ เพียงแต่คุณต้องรู้จักเปิดรับโอกาสนะคะ ลองปรับเปลี่ยนทัศนคติดูบ้าง การยึดแบบอะไรเดิมๆ ความคิดเดิม สิ่งมีชีวิตเดิมๆ อยู่แบบเดิมๆ การทำอะไรแบบเดิมๆ ถ้ามันไม่ก้าวหน้า คุณต้องรู้จักเปลี่ยน รู้จักปล่อยนะ แล้วก็ถามว่ามันแย่มากไหม มันไม่แย่มากหรอก แต่มันเป็นในเรื่องของความอารมณ์ ในเรื่องของความคิด ความเครียดมากกว่า คิดมากด้วย แล้วก็ไพ่สิบดาบเดอะเดทขึ้นอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุนะคะ ทำบุญมากๆ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระตามความเชื่อของคุณก็แล้วกันนะคะ ทำก็ได้กับตัวคุณแม่หมอแนะนำเช่นนี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่เลือกไพ่กล่องที่หนึ่งค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ที่สองแหมดูแล้วค่อยสดใสหน่อยนะคะไพ่กองที่หนึ่งเนี่ยความคิดเยอะไพ่กองที่สองเนี่ยช่วงเวลาแบบนี้มันกำลังเป็นเวลาที่คุณกำลังเริ่มเก็บหอมรอมริบหรือกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวไพ่ Guide Spirit ก็เหมือนกันเป็นช่วงเวลาที่ไพ่ Guide Spirit แนะนำว่ามันเป็นเวลาที่คุณต้องแสวงหาทรัพย์ขุมทรัพย์ของคุณสิ่งที่คุณต้องการแล้วเก็บรักษามันให้ดีนะนะคะแล้วก็คุณได้ไพ่ประจำตำแหน่งเนี่ยคือสี่เหรียญชาวลัคนาราศีมีนนะคะปีนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีมีนการวางรากฐานการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณแล้วก็มันจะเป็นปีที่จากคนที่ไม่เคยเก็บเงินได้เลยมีแต่เรื่องใช้จ่ายดูแล้วชีวิตมันไม่มีรากฐานนะคะมีแต่ความวุ่นวายปีนี้ตั้งสติให้ดีนะตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้ดีคุณเนี่ยจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้อะไพ่นี้ก็เกิดนะเป็นปีแห่งการแสวงหาขุมทรัพย์นะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ไพ่บริบทไพ่เนี่ยมีแต่ความแบบมีแต่ความแบบอุดมสมบูรณ์อะความสุขสมหวังอะ ด้านการงานนะคะคนทำงานประจำคนทำงานทุกอย่างเนี่ยเป็นจังหวะในเรื่องของการทำงานที่ดีนะคะงานเงินมาคู่กันแต่หลักๆต้องใช้ฝีมือของตัวคุณพึ่งใครไม่ได้ต่อให้คุณมีลูกน้องบริวารหรือมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆแต่ดูแล้วคุณก็ยังต้องรับภาระหนักอยู่นั่นเองนะคะในเรื่องของการงานการทำกิจการเอ่อบางคนเนี่ยทำเป็นพ่อค้าแม่ค้าตัวคุณต้องเป็นหลักอะมันถึงจะขายดีเออนะอยู่ในลักษณะแบบนี้แต่ในเรื่องของการค้าดวงดีโดดเด่นนะจ๊ะกำลังมีข่าวดีมีโชคนะสำหรับไพ่กองเนี้ยโอ้ดีนะสำหรับในเรื่องของการเงินก็ดูสิเงินเข้าเนี่ยแล้วก็นะคะจักรพรรดินีขึ้น The World ขึ้นมันอุดมสมบูรณ์อะมันมีให้ใช้จ่ายอะมีให้จับจ่ายใช้สอยเอ่อการเงินเริ่มคล่องตัวก็บอกแล้วนะคะเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บหอมรอมริบได้เพราะฉะนั้นคุณมีคุณต้องแบ่งไว้มั่งนะอย่าช็อปเยอะชาวลัคนาราศีมีนนะคะจังหวะนี้แหละนะคะสำหรับในเรื่องของความรักคนมีครอบครัวโอ้ยเป็นจังหวะที่ดีค่ะมีความเข้าอกเข้าใจนะคะการเงินดีมีนก็ความรักก็จะดีด้วยเออใจมันก็จะเย็นนะคะมีเงินเยอะๆก็จะเย็นขึ้นเย็นขึ้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่เลือกไพ่กองที่สองการเงินดีความรักดีคนโสดดูแล้วนะคนโสดไม่เท่าไหร่คนโสดไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักรู้สึกมีความสุขกับในเรื่องของการงานการหาเงินมากกว่าอ๋อแล้วก็สำหรับคนที่มีครอบครัวนะเกิดคุณไปไหว้พระขอพรนะอยากมีลูกนะเผลอๆคุณจะได้ตามสิ่งที่คุณขอนะจ๊ะ สำหรับในเรื่องของวัยเรียน โอ้เรียนอะไรก็เรียนได้อะเรียนแล้วประสบความสำเร็จด้วยสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สองและแนะนำอีกนิดนึงนะคะ ดวงเนี้ย นะคะ การขับเคลื่อนอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือการสะสมบุญ บุญที่เกิดจากตัวเองนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบ้างนะ จะเป็นการเสริมดวงของคุณ ต่อให้คุณเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามคุณลองพิสูจน์ดู มันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ดูซิว่าเดือนกุมภาพันธ์มันจะเริ่มสดใสอย่างที่แม่หมอว่าหรือเปล่า ก็บอกแล้วตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยดาวหลายๆดวงไปอยู่ภพลาภผล ถ้ามันไม่มีดาวใดตกเสียกับคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานงานรุ่งเงินเข้ามีเงินเก็บด้วยจากที่เก็บไม่ได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการใช้ชีวิต จังหวะนี้อาจจะมีการเดินทางการท่องเที่ยว ซึ่งมีความสุขมากๆเลย อาจจะเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนไปกับครอบครัว เป็นจังหวะที่ดีค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ นายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ไพ่ประจำตำแหน่ง Judgment คือคำพิพากษา ในขณะเดียวกัน just เอ่อ ไพ่ Guide Spirit ของคุณเนี่ยนะคะ เป็นในลักษณะที่อยากจะสื่อถึงคุณว่าสิ่งที่คุณทำคุณธรรมที่คุณสร้างมาความดีที่คุณเพียรพยายามมา ที่คุณเฝ้าถามว่าทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดี เดือนนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป นี่คือคำตัดสินของคุณคำพิพากษาของคุณนะคะ ใครที่ทำงานทำธุรกิจกิจการแล้วมันแหมมันไม่บูมสักทีนึงนะคะ แต่คุณไม่เคยยอมแพ้ ตั้งหน้าตั้งตาทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ทำแบบทุ่มเท เดี๋ยวเดือนกุมภาข่าวดีจะเข้ามา การเงินการงานจะขยับดีขึ้น คุณจะได้รับ คุณจะได้เก็บเกี่ยวในสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไป ในสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทไปนะคะ ไพ่ห้าดาบเนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือการไม่ยอมแพ้นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามเจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าคนทำงานประจำไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆเกิดขึ้น อยากให้คุณเพียรพยายามจนถึงที่สุด เพราะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการตัดสินของคุณนะคะ คุณจะได้รับคำตอบให้มันคู่ควรกับสิ่งที่คุณทำอย่างแน่นอน ใช้ความพยายามนิดนึงก็แล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับในเรื่องของการเงินเงินดีค่ะนะคะ เพียงแต่ว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ถ้าเกิดคุณจะวางแผนการลงทุนการขยับขยายซื้อขายอะไร หรือการลงทุนอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคุณต้องศึกษาให้ดี ถามว่ามีโอกาสที่ดีไหม มีโอกาสที่ดี เงินที่คุณเคยลงทุนไป งานที่คุณเคยทำไป ที่รอคอยในเรื่องของผลประโยชน์เดือนนี้ได้แน่นอนนะคะ แล้วก็พอได้มาบางทีคุณอาจจะต้องเอาไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมศึกษาให้ดีนะ มีโอกาสที่ดีค่ะ แต่ค่อยเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ไพ่ Empress ขึ้น โอ้ยแหมมันเป็นไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอะ Empress นี่คือความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย คนที่เลือกไพ่กองที่สามค่อนข้างที่จะแฮปปี้อยู่พอสมควร ในเรื่องราวของความรักนะคะ คนที่มีครอบครัวก็จะมีความรักความเข้าใจมีความสุขกันอย่างแน่นอนนะคะ ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณกระทำมา แต่ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทำแบบมีปัญหามาตลอดเลยนะ โดยเฉพาะปัญหาจากมือที่สามเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินแล้วนะคะ ถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งมีเรื่องของมือที่สามคุณก็จะตัดสินใจ หรือมีปัญหาคาราคาซังเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เดือนนี้คุณจะตัดสินใจแล้วว่าคุณจะไปยังไงกับความรักของคุณ สำหรับคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจ คนใหม่ที่ถูกใจ ในขณะเดียวกันคนเก่าก็มีสิทธิ์กลับมา return กับคุณ เพราะฉะนั้นพิจารณาความสุขของคุณให้ดีว่าอยู่ที่ใครอยู่ที่อะไรนะจ๊ะ แต่จะมีคนมาให้เลือกอย่างแน่นอน เออ ดีอยู่นะ ชาวลัคนาราศีมีนที่เลือกไพ่กล่องที่สามนะจ๊ะสำหรับวัยเรียนนะคะ วัยเรียนเนี่ยดูแล้วจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะคะ เจอครูบาอาจารย์ที่ดี เจอเพื่อนที่ดี ถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นที่ปรึกษาที่ดี ขับเคลื่อนชีวิตไปในทิศทางที่ดีไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ บอกแล้วว่ามันเป็นจังหวะคือคำตอบของคุณตั้งใจทำอะไรดีๆ แล้วคุณจะได้ดีนะคะ เดือนนี้เนี่ยรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีมีนที่เลือกไพ่กล่องที่สาม ถามว่ามันหนักมันเหนื่อยไหมไม่ค่ะ แต่เป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยอย่ายอมแพ้อย่าอย่าหยุดในเรื่องของเป้าหมาย ในเรื่องของความหวัง ในเรื่องของความเพียรพยายาม ทำไปจนถึงที่สุด ชีวิตคือการต่อสู้ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่สบายๆของคุณนะคะ เป็นเดือนที่คุณรับมือได้ เพราะหนักกว่านี้คุณผ่านมาแล้ว แล้วเดือนนี้รับมือยังไงเงินก็เข้าจ้ะ เตรียมได้รับผลที่เก็บเกี่ยวได้เลยนะคะ ผลจากการลงทุนลงแรง หรือแม้กระทั่งบางคนทำการเกษตรเพาะปลูกเดือนนี้ได้เก็บเกี่ยวเงินก้อนใหญ่ด้วย เอาใครจะไปรู้นะจ๊ะ เอาละค่ะ ขอให้คุณโชคดีสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามออกมาดีแล้วนะ ตั้งใจทำงานจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ